เปิดเรื่องมานะครับก็คือในเช้าวันต่อมาเนี่ยมิโซรุเนี่ยก็คือได้ลาจากพ่อออกจากบ้านไปทำหน้าที่ของชาติบ้านเมืองยันเรือรบนั่นก็คือการไปโรงเรียนนะครับโดยการขึ้นรถบัสไปเนี่ยก็คือใช้รถบัสจาก538ไปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเสือจันทบูรณ์สมบูรณ์ธรรมชาตินะครับผมแล้วเมื่อไหร่จะถึงเนี่ยเฮีย พอขึ้นไปได้ไม่นานก็บรรยากาศก็วิววิวตะหลิวอยู่ไหนนะครับ ก็คือคนขับมี1คนผู้โดยสารมี 3-4 คนนะครับผมก็นั่งสุขใจสบายใจจังไม่มีใครมายุ่งนะครับแล้วก็เล่นโทรศัพท์ไปคุยกับเพื่อนไปนะครับ ในขณะที่มิโซรุเนี่ยเลื่อนของดูของจาก Lazada ที่จะซื้อว่าจะซื้ออะไรดีนะครับผมก็ปรากฏว่าขนลุกนะครับก็คือมีผู้หญิงอะไรไม่รู้นะครับมานั่งตรงหน้า และด้วยเซนส์ของมิโซรุเองนะครับก็คือทำให้ขนลุกตั้งนะครับผมก็คือเป็นเซนส์ของเจนยานทิพย์ก็คือสัมผัสได้หมดสดทุกลาย พอมิโซรุเนี่ยก็คือสัมผัสผีได้ปั๊บนะครับผีแม่งก็มาหลอกนะครับผมก็คือมิโซรุก็ต้องใช้ skill เดิมนะครับ ตามลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะครับผมคือการเมินผีนั่นเอง มิโซรุนะครับผมโดนผีหลอกมาก็ต้องหลอกผีกลับซึ่งมิโซรุกดสัญญาณออดบนรถนะครับว่าจะลงที่ฮอกไกโดแต่ปรากฏว่าผีแม่งเสือกลงไปก่อนนะครับนึกว่ามิโซรุจะลงไปด้วยแต่มิโซรุเราก็ชิ่งหนีไปนะครับไปก็คือ นั่งบนรถต่อไปต่อสถานีอื่นนะครับผมโดยไม่สนใจผีทิ้งผีไว้กลางทาง และเมื่อมิโซรุเนี่ยมาถึงร้านคาเฟ่นะครับก็จิบกาแฟให้อุ่นหนำสำราญใจเปล่งปังนะครับผมระหว่างนั้นเองก็เจอผู้ชายสุดฮอตนะครับแต่จะหารู้ไหมว่า ผีคนที่ตายเนี่ยก็คือแม่งตามผู้ชายมาซึ่งผู้ชายคนนั้นเองก็สบตากับมิโซรุนะครับก็เลยชิบหายก็คือลากผีมาให้นั่งกับมิโซรุด้วยนะครับผม แต่มิโซรุเนี่ยเราก็ใช้สูตรเตี๋ยวนะครับก็คือใช้ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยทำมาเป็นดูภาพก็คือดูภาพมวยปั้มอะไรประมาณนี้ว่าจริงๆแล้วไม่ได้มองผู้ชายแต่ที่จริงอ่ะมอง ในการไลฟ์สดแข่งขันมวยปั้มนะครับอะไรประมาณนี้ จากนั้นผีตัวนี้มันก็เดินกลับไปก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับสูตรแกใช้ได้ผลจริงๆน่าเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวมากก็คือเป็นสูตรเตี๋ยว แล้วเพื่อนของมิโซรุมาก็เดินเช็คเอาท์เช็คบิลออกจากร้านไปนะครับโดยที่ไม่ต้องเหลียวหลังหรือเหลียวตามามองผู้ชายนะครับผม แล้วส่วนคู่เดทของผู้ชายก็มาถึงนะครับดูจากรัศมีของผีเนี่ยก็คือมึงมาด้วยกันก็คือชิบหายที่นั่นรถคว่ำแน่ๆบอกเลย ในระหว่างที่เดินทางหรือทางเดินเนี่ยทั้งคู่เนี่ยก็คือมิโซรุเนี่ยได้ยื่นสร้อยกันผีหรือสายสิญจน์เนี่ยให้กับต้นข้าวนะครับผมเพื่อกันผีเพราะผีของต้นข้าวเนี่ยชอบมาเกาะที่ตัวบ่อยมากเลยใส่สร้อยไว้นะครับผมเพื่ออาจจะเป็น สัญญาณคุ้มครองที่ดีต่อการเจอผีนะครับผม และแล้วทั้งคู่เนี่ยก็ใส่สร้อยเดินผ่านสลัมอย่างปราดเปรียว โดยได้ปาดหน้ากับผีนะครับผมที่ร่างโตถึกทนทมิฬดำทำให้สร้อยไข่มุกเนี่ยก็คือแตกกระเจิง และในเมื่อทั้งคู่เนี่ยผ่านจากสลัมมาได้ก็นั่งกินขนมปังซาลาเปานั่งเป่ากันนะครับผมก็คือ คิดว่าจะไปซื้อสร้อยแถวไหนดี ซึ่งก็เจอสร้อยอยู่ร้านหนึ่งก็คือเป็นร้านของหมอปลา ไปดูกันเลย ซึ่งร้านนี้ของยายคนนี้ก็คือเปิดมา 10 ปีดีกรีแกไม่ธรรมดาคือหลอกตุนคนอื่นเขาไปทั่วนะครับ ก็คือมีแต่สร้อยปลอมๆก็คือขายให้กับลูกค้า แต่พอมาขายให้มิสรุใส่สร้อยนะครับผมก็เปลี่ยนโหมดจากโปต้มตุ๋นก็ต้องใช้เป็ดโปกันดีกว่านะครับ โดยเห็นว่าเนี่ย การที่มิสรุเนี่ยก็คือใส่สร้อยแล้วสร้อยแตกก็คือรอบๆกายของมิสรุเนี่ยมีแต่วิญญาณทำให้ป้าแกเนี่ยคิดลึกนึกได้นะครับ ว่าต้องเป็นคนดีสักครั้งในครั้งแรกของชีวิตนะครับผม โดยการจะใช้สร้อยทองคำของพ่อระฆังโตมาใส่กันนะครับ ก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่าสร้อยมันจะใหญ่หรือเปล่า ระหว่างนั้นเองอาม่าแกเขาก็ประเมิน วิเคราะห์สถานการณ์ไปด้วยนะครับ ว่าผู้หญิงคนซ้ายมือที่ชื่อว่าต้นข้าวผมอย่างกับต้นข้าวเนี่ยก็คือเป็นจิตใจที่อย่างกับเหล็กกล้าขาแข็งนะครับ คือเป็นคนจิตแข็งก็คือผีไม่สามารถมาทำอะไรได้ ส่วนมาตัดภาพของมิสรุนะครับ ก็คือเป็นเหล็กไดมอนด์อะไรประมาณนี้ เป็นคนที่จิตใจอ่อนผีสามารถเข้าถึงได้ ต่อให้ใส่หลวงพ่อไหนก็เถอะก็ต้องเจอผีอยู่ดีเอาง่ายๆ ซึ่งอาม่าแกเนี่ยก็คือเอาสร้อยเนี่ยมาให้ มิโซรุใส่นะครับ ตอนแรกกูก็มองนึกว่าโซ่ล่ามควายเหี้ยโห สร้อยเนี่ยใหญ่ชิบหายนะครับผมก็ได้เอามาใส่ให้มิโซริ แต่พอใส่ไม่ถึง1วิ2วิ วิที่3เนี่ยก็คือสร้อยแตกนะครับผมก็คือเอาง่ายร้านป้าแกก็คือถูกปิดไปเลยนะครับ คือเจ๊งอดขายจบ ทั้งคู่เลยเดินกลับบ้านอย่างเซ็งๆนะครับเคาะระฆังข้างฝาว่าเอ๊ะสร้อยที่ใส่ทำไมมันแตกบ่อยจังเลย มิโซรุก็ไม่ได้อธิบายเหตุผลอะไรไปนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ใครว่าหนูเห็นผีตอนที่4นะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็คอยติดตามชมนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ